ผู้อยู่เบื้องหลังสกินแคร์ดีๆ ของแบรนด์ระดับสากลเคาน์เตอร์แบรนด์มากมายเลยทีเดียวนะฮะ เป็นเซรั่มฝรั่งเศสเจ้าแรกในประเทศไทยที่บำบัดผิวของคุณลูกค้าด้วยออกซิเจนทำให้ผิวของลูกค้าได้หายใจ เราต้องใช้เวลาเฟ้นหากันยาวนานเป็นหลักปีเลยทีเดียว เทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรก็ตามที่จะมาแก้ปัญหาของคนของเขาเนี่ยจึงเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเฉพาะปัญหานั้นๆที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เฉพาะจุดตรงจุดโดนจุด แล้วก็สามารถแก้ปัญหาได้จริง การที่วันนี้นะฮะเราจะเลือกใช้เซรั่มนะฮะหรือว่าสกินแคร์ดีๆสักตัวหนึ่งนะฮะต้องบอกได้เลยว่ามันจะมีองค์ประกอบหรือว่าส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญมากๆนะทุกคนครับแต่องค์ประกอบนี้ลูกค้าส่วนมากมักจะไม่ให้ความสำคัญหรืออาจจะให้ความสำคัญน้อยมาก จุดเนี้ยเป็นสิ่งที่นะฮะผู้ประกอบการหรือว่าผู้บริหารแบรนด์ทุกคนรวมถึงผมด้วยในฐานะผู้บริหารแบรนด์โรสโกเนี่ยนะฮะเราต้องให้ความสำคัญมากกับการสร้างสรรค์สินค้าสักตัวหนึ่งมาถึงผู้บริโภคหรือว่าลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคนนั่นเองนะครับองค์ประกอบที่ผมกำลังพูดถึงณตอนนี้เลยนะฮะก็คือเรื่องเกี่ยวกับแลบที่พัฒนาสินค้าตัวนี้ขึ้นมาอย่างแน่นอน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับโรงงานที่ผลิตนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าแลบผลิตเอยแลบวิจัยเอยโรงงานผลิตเอยทั่วทั้งโลกไม่ได้มีความเชี่ยวชาญเหมือนกันนะฮะแล้วก็ไม่ได้มีความเก่งกาจเท่าเทียมกันนะฮะเพราะฉะนั้นตัวแบรนด์โรสโกของเราเนี่ยจึงมีความให้ความสำคัญกับแลบที่วิจัยสินค้าแต่ละตัวออกมา และมีความให้ความสำคัญอย่างมากกับโรงงานที่ผลิตสินค้าแต่ละตัว ซึ่งวันนี้ผมจะพูดถึงหัวข้อนี้แบบลึกสินค้าตัวที่เรากำลังจะพูดถึงก็คือ Le Oxi Serum นะฮะซึ่งต้องบอกเลยว่าการได้มานะฮะของแหล่งผลิตนี้ทีมวิจัยนี้นะฮะยากเหลือเกิน เพราะเราต้องใช้เวลาเฟ้นหากันยาวนานเป็นหลักปีเลยทีเดียว และสิ่งที่คุณวาวได้พูดไปในคอนเทนต์ที่แล้วนะการจะใช้เซรั่มดีๆสักตัวหนึ่ง ประเทศฝรั่งเศสถือเป็นหนึ่งในประเทศที่น่าจับตามองเหลือเกิน เป็นหนึ่งในประเทศที่ยอดเยี่ยมด้านเกี่ยวกับเซรั่มจริงๆนั่นเองนะฮะเพราะอะไรครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะว่าในเมืองไทยของเราเนี่ยนะฮะเวลาที่เราร้อนเราก็หลบแดดไม่ค่อยอยากเจอแดดโน่นนี่นั่น แต่ผิดกับทางประเทศฝั่งหนาวเขาเจอแดดก็จริง แต่ประเทศเขาหนาว เพราะฉะนั้นการเจอแดดของเขามันไม่รู้สึกร้อน มันไม่รู้สึกรำคาญ ปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำมันก็เลยจะเกิดขึ้นกับคนโซนนั้นแบบหนักหน่วงจริงๆหนักหน่วงกว่าคนโซนอย่างเราด้วยซ้ำนะฮะเพราะฉะนั้นเทคโนโลยีนวัตกรรมอะไรก็ตามที่จะมาแก้ปัญหาของคนของเขาเนี่ยจึงเป็นเทคโนโลยีที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเฉพาะปัญหานั้นๆที่ต้องเกิดขึ้นอย่างแน่นอน เราจึงพุ่งเป้าหมายไปที่ประเทศฝรั่งเศสโดยทันที และแน่นอนครับทุกท่านว่าการที่วันนี้นะฮะเราเดินทางไปฝรั่งเศส ฝรั่งเศสอย่างเดียวก็ไม่พอนะฮะ เพราะอะไร เพราะว่าเราต้องเลือกในเรื่องของทีมที่จะวิจัยสินค้าของเรา แลบที่จะวิจัยสินค้าของเรา และโรงงานที่จะผลิตวิจัยผลิตสินค้าของเราออกมาให้กับทุกท่านนะเพราะอย่างที่ผมได้พูดตั้งแต่ต้นคลิปว่าโรงงานแต่ละโรงงานมีความเจ๋งความแตกต่างความโดดเด่นที่มันไม่เหมือนกันทุกคนครับ เราจึงให้ความสำคัญกับการเฟ้นหา partner ที่ยอดเยี่ยมนะว่าใครจะเป็น partner ที่สามารถตอบโจทย์ให้กับลูกค้าของเราได้จริงๆ เฉพาะจุดตรงจุดโดนจุด และก็สามารถแก้ปัญหาได้จริง ก็เลยได้พบกับ Lessonia ประเทศฝรั่งเศสนั่นเองทุกคนครับ ซึ่ง Lessonia ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยมีความเชี่ยวชาญด้านการทำสกินแคร์ระดับสากล ยาวนานกว่า 20 ปีเลยก็ว่าได้ แล้วไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ Lessonia ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยเป็นผู้อยู่เบื้องหลังสกินแคร์ดีๆ ของแบรนด์ระดับสากลเคาน์เตอร์แบรนด์มากมายเลยทีเดียวนะฮะ แล้ววันนี้เราได้เป็นหนึ่งใน partner ที่จะได้จอยงานกับเขาที่จะได้สร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ดีๆ ซึ่งหลังจากที่ผมได้มีโอกาสพูดคุยกับทาง Lessonia ประเทศฝรั่งเศสเนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยถึงเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ ว่าเขามีอะไรที่มันแตกต่างโดดเด่น มีอะไรที่มันสุดจริง ๆ ที่จะไม่มีใครเหมือนได้บ้าง มีอะไรที่ทำให้ลูกค้าของเราเห็นผลจริง และแก้ปัญหาได้ตรงจุด เรียกได้ว่าเขามีอะไรดี เรางัดมาหมดทุกเม็ด เราขอทุกอย่าง เพื่อมาผสมผสานอยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ล่าสุดก็คือ Rose Gold Le Oxi Serum นั่นเอง จุดโดดเด่นแตกต่างที่เกิดขึ้นกับ Rose Gold Le Oxi Serum อีกมากมายนะฮะ และจะไม่มีใครเหมือน ไม่มีใครสามารถ Copy ได้หรือลอกเลียนแบบได้ คือการผสมผสานสารสกัด ระดับสากลมากมายจากทั่วโลกมารวมกัน ให้ลงตัวกับ 9 ชนิด และไม่ใช่แค่นั้นฮะ วันนี้นะฮะ Rose Gold Le Oxi Serum นะครับ เป็นเซรั่มฝรั่งเศส เจ้าแรกในประเทศไทยที่บำบัดผิวของคุณลูกค้าด้วยออกซิเจนทำให้ผิวของลูกค้าได้หายใจ มีอากาศหายใจและ refresh ซึ่งต้องบอกเลยว่าความผสมผสานความลงตัวนี้นะ เมื่อลูกค้าได้มีโอกาสสัมผัส จะมีความฟินเกิดขึ้นประทับใจและรู้สึกว่าไม่มีสินค้าไหนเหมือนที่นี่มาก่อน และสุดท้ายท้ายที่สุดนะครับความตั้งใจของ Rose Gold ของเราในวันนี้คือการผลิตสินค้าระดับสากล จากแหล่งผลิตที่เป็นผู้อยู่เบื้องหลังของสินค้าระดับเคาน์เตอร์แบรนด์ระดับสากลนั่นเองนะฮะ มาให้ทุกท่านได้ใช้ ซึ่งปกติที่ผ่านมานะเซรั่มจากประเทศฝรั่งเศสล้วนแล้วแต่ราคาหลายพันเหลือเกิน แต่วันนี้นะฮะโรสโกของเรานะครับนำมาให้เกิดทุกท่านได้ใช้เซรั่มฝรั่งเศส ที่บำบัดผิวคุณด้วยออกซิเจน ในราคาเพียงแค่ 1,190 บาท ตกเดือนละ 595 บาทเท่านั้นเพราะว่าสามารถใช้ได้ถึง 2 เดือนเต็ม เพราะฉะนั้นใครก็ตามนะฮะที่สนใจ Rose Gold Le Oxi Serum ของเรานะครับสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับว่าสนใจเพราะอะไรฮะสินค้าล็อตหนึ่งมาเพียงแค่ 50,000 ชิ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่อยากลอง test อยากลองใช้สามารถคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวนี้นะฮะและไปรับความฟินกับ Rose Gold Le Oxi Serum นะครับเซรั่มฝรั่งเศส ครั้งแรกของการบำบัดผิวของคุณด้วยออกซิเจนนะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ